สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับสุริยะใส Channel ซึ่งยังเป็นช่วงเวลาของการเกาะติดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ คนไทยเรามีความสุข และก็เต็มไปด้วยความหวังมากมายนะครับ แมตช์แรกของ รอบที่2นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ดู มอนิเตอร์จากโซเชียลบ้างนะครับจาก ความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาทั่วๆไปเนี่ย ต้องบอกว่าหลายคนก็ยอมรับว่าผิดหวังนะครับแล้วก็พอเรามองกันว่าทีมแคนาดาที่เราแพ้ไป 1-3 เมื่อวานเนี่ย น่าจะเป็นทีม แรกๆเลยที่เราควรชนะให้ได้นะครับเพื่อเก็บชัยในแมตช์แรก แล้วสะสมแต้มเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเพราะนั่นหมายถึงว่าถ้าเราเข้าได้ในโอกาสที่จะคว้าตั๋วไปแข่ง โอลิมปิกในอีก 2 ปีที่ปารีสที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ2024เนี่ยมันเป็นไปได้สูงมากนะครับ บางคนถึงกับบอกว่า ใจฉันสลายแล้วความหวังฉันพังทลายอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งอารมณ์ต่อเนื่องจากความผิดหวังของบางคนก็ยังมีอยู่บ้างนะครับเป็นกระเซ็นกระสายในโซเชียลซึ่ง พูดง่ายๆหลายคนยัง move on ไม่ได้นะครับยัง ลุกขึ้นมาและก้าวต่อไปจากความผิดหวังเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่ง ผมเองก็ ขอใช้ช่องทางนี้นะครับ ในการสื่อสาร กับ พวกเราถ้ามีโอกาสนะครับต้อง move on ได้แล้วนะครับ move on มาแล้วนะครับนักกีฬาเนี่ยขาดกองเชียร์ไม่ได้เก่งแค่ไหนถ้าไร้ซึ่งกองเชียร์เนี่ย โอกาสของความสำเร็จของชัยชนะมันจะหายไปส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นแน่นอนวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องรีบ move on เพราะคืนนี้ นะครับก็ยังเป็นคืนที่เราจะต้อง ชี้ชะตาเราแพ้ไม่ได้ด้วยซ้ำคืนนี้นะครับเพราะถ้าเราแพ้ เยอรมันคืนนี้เนี่ยเราก็โอกาสจะเข้ารอบ2เนี่ยแทบจะหมดไปเลยหรือลิบหลี่ไปเลยเพราะว่า2แมตช์ที่เหลือเนี่ย เราเจออันดับ1ของโลกอย่างอเมริกานะครับแล้วเรายังต้องไปเจอเซอร์เบียอันดับ4ของโลกซึ่งแม้เซอร์เบียเราจะชนะมาก็ตามเนี่ยแต่มาตรฐานการเล่นเขา สูงมากนะครับโอกาสจะชนะเนี่ยแทบไปเรียกว่าต้องพลิกล็อกเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นคืนนี้เนี่ยไม่มีเหตุผลที่เราจะนอยกันจะ ผิดหวัง ล้มแผ่หงายหมดสภาพกันนะครับเราต้องลุกขึ้นมาแล้วก็มาให้กำลังใจกับน้องๆ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยให้คว้าชัยให้ได้กับเยอรมันในแมตช์นี้นะครับ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่ากีฬาเนี่ยมัน เรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อชนะเราก็มีความสุขนะครับสมหวังฉลองชัยกันประกาศชัยประกาศก้องกันแต่เมื่อแพ้เนี่ย เราจะต้องไม่พยายามไปชี้เป้าหาแพ้หาคนผิด นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นคอมเมนต์ซึ่งหลายคนคอมเมนต์ดีนะก็เป็นคอมเมนต์เชิง วิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้นำไปสู่การปรับแก้ อันนี้ก็มีนะครับก็ผมก็จะว่าสตาฟโค้ชทีมงานน่า จะเก็บเกี่ยวความเห็นที่ดีๆและสร้างสรรค์ได้เยอะแยะเหมือนกันนะครับซึ่งบางคนถูกเรียกว่าเป็นโค้ชบนคีย์บอร์ดหรือโค้ชออนไลน์อะไรทำนองนั้นเอานะครับยุคนี้นะครับทุกความเห็นมีความหมายขอให้สร้างสรรค์นะครับ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้เราต้องตั้งหลักตั้งสมาธิตั้งจิตตั้งใจนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยนะครับเราจะต้องลงสนามในแมตช์ที่2เจอเยอรมันแล้วนะครับซึ่งเราแพ้ไม่ได้นะครับแต่ก่อนจะไปวิเคราะห์เกมที่เราเจอเยอรมันคืนนี้เนี่ย เมื่อคืนจุดอ่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเท่าที่ผมติดตามดูเนี่ยนะครับ อันแรกเลยที่ผมเห็นชัดก็คือภาพรวมของ ทีมเวิร์กเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ การเล่นหรือแม้กระทั่ง อารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากแมตช์ที่เราชนะโดมินิกันนะครับ เช่น อารมณ์ดูไม่ค่อย joy กันเต็มที่อารมณ์สนุกสนานมีความสุข มันลดหายไปบ้างนะครับมันเห็นอยู่นะแต่เหมือนมันไม่เต็มที่เหมือนตอน เจอโดมินิกันที่เราพลิกชนะมานะครับ อันนี้เห็นชัดมากนะครับอันที่สองเนี่ยที่ผมเห็นก็คือ บุ๋มบิ๋มก็จะเป็นทัชออนนี่ก็รู้สึกจะเป็น คนที่ถูกมองอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะฝีมือเมื่อเปรียบเทียบกับช่วง ชนะโดมินิกันมาเนี่ยเหมือนกับน้องมีความรู้สึกกดดันไปหน่อยหรือเปล่าทำให้มาตรฐานตอนชนะโดมินิกันเนี่ยมันลดลงไปอยู่ นะครับอาจจะกดดันไปหรือเปล่าดูสีหน้าค่าตาน้องด้วยอาจจะซีเรียสมากไปกดดันไปหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องการกดดันเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะเราแบกความหวังว่าเราต้องเข้ารอบ8ทีมให้ได้ กับโอกาสในรอบ2ซึ่งเรามีโอกาสชนะแคนาดาแมตช์แรกด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้หลายคนอาจจะคาดหวังสูงแล้วก็ไปกดดัน นักกีฬาก็เลยรู้สึกกดดันไปด้วยฉะนั้นวันนี้ก็ต้องปลดล็อกกันนี้ได้สำหรับมุมบิบนะครับซึ่งผมคิดว่าน้องจะทำได้เพราะน้องเป็นนักกีฬาเป็นมืออาชีพแล้วนะครับแล้วก็ระดับโลกแล้วเนี่ยนะครับต้องสลัดทิ้งให้หมด move on ให้ได้นะครับเต็มที่ใส่เต็มที่กับเยอรมันคืนนี้นะครับ อันดับที่3เนี่ย ผมก็รู้สึกนะเหมือนหลายๆคนที่บอกว่า หลายทีมที่ เริ่มโฟกัสเราเนี่ยจากเดิมที่มองข้ามมาให้ราคาทีมไทยเนี่ย เริ่มทำการบ้านหนักขึ้นโค้ชเริ่มปรับกลยุทธ์มากขึ้นคือประมาทไทยไม่ได้แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นทีม top 5 top 4ของโลกก็ตามนะครับเขาจะทำการบ้านมากขึ้น แล้วเราก็ไปพบว่าวันที่เราแพ้โปแลนด์เนี่ย อันหนึ่งที่เรายอมให้เขาคือเขาทำการบ้านตัวต่อตัวเลยนะครับดูวิธีการเล่น ดูเทคนิคดูกลยุทธ์ของเรานะเขาก็ชนะเราแบบ3เซตรวด 25-17 ทั้ง3เซต ต่อเนื่องเลยนะรอบแรกเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ยอมรับกันนะครับเราแพ้เพราะว่าโค้ชเขาทำการบ้านดีมากแก้เกมเราได้นะครับทำให้ โมเดลของชัยชนะที่โปแลนด์มีต่อเราวันเนี่ย มันกลายเป็นโมเดลให้กับทีมอื่นๆ นะครับเอาไปเป็นแบบอย่าง นะครับแคนาดาเมื่อคืน ก็ใช้วิธีคล้ายๆโปแลนด์ นะครับเช่นการเซตบอลยกบอลให้สูงกว่า ตัวบล็อกของเรานะครับแล้วก็ใช้ความสูงที่เขาได้เปรียบเราอยู่แล้วเนี่ย ตบ นะครับเหนือบล็อกนะครับพอตบเหนือบล็อกได้เนี่ยโอ้โหทิศทางมันเปิดกว้างเลยจะ control ไปลงท้ายคอร์ตกลางคอร์ตที่ว่างตรงไหนไปได้หมด นะครับซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่เขาทำได้นะครับคล้ายๆกับวิธีการเล่นแบบโปแลนด์แคนาดาแล้วก็ใช้วิธีแบบนั้น มากทีเดียวในเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้เราชนะเราได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่มีข้อสังเกตว่าเราใช้แรงกับ ใช้พละกำลังกับวันที่เราโค่นโดมินิกันเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่า5เซตนะ แล้ววันนั้นต้องยอมรับหนักมากนะครับเจ้าแม่5เซตเนี่ย ได้มาด้วยความเหนื่อยยากนะครับมันกว่าจะได้มา5เซตเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆเห็นใจน้องตอนหลังการแข่งขันเนี่ยผมเห็นการสัมภาษณ์ของบีมกับ ทัดดาวเนี่ยก็พูดคล้ายๆกันว่าหนักเป็นแมตช์ที่หนักมากนะครับประกอบกับต่อเนื่องที่เราใช้กำลังไปเยอะกับช่วง ที่เราผ่านโดมินิกันมาก็ต้องยอมรับว่าหนักอยู่เหมือนกันนะครับเอาล่ะเหตุผลที่ของความพ่ายแพ้เนี่ยมันก็มีเหตุมีปัจจัยของมันนะครับ แต่เราจะ move on ไปต่อเนี่ยเราก็ต้องหาเหตุผลที่เราจะชนะให้ได้เนี่ย สำหรับการ ปะทะกับเยอรมันคืนนี้เนี่ยเหตุผลของ ชัยชนะที่เราจะมีได้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าต้องรีบ move on ให้ได้ก่อนนะครับ
สำหรับ เยอรมันที่เราจะเจอกันคืนนี้ 2 ทุ่มเนี่ยนะครับไปดูข้อมูลที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติเยอรมันหน่อยนะครับ อันดับโลกเนี่ยเยอรมันในขณะนี้เนี่ยแซงเราไปอยู่อันดับที่ 13 นะครับคือเมื่อคืนเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยเราจะทะยานขึ้นไปอันดับ 12 นะครับแต่พอเราแพ้ทีมที่ อันดับตาราง ต่ำกว่าเราอย่างแคนาดาเนี่ยเราเลยร่วงลงมานะครับจากเดิมอันดับ 13 ที่เราเพิ่งขึ้นไปไม่กี่วันเนี่ย เราตกมาอยู่ที่เดิมคืออันดับ 14 เยอรมันเป็นอันดับ 13 นะครับเยอรมันคะแนนรวมสะสมเนี่ยอยู่ที่ 221 คะแนนนะครับส่วนไทยเราอยู่ที่ 219 คะแนน ฉะนั้นถ้าเราชนะคืนนี้ได้อันดับโลกมันก็ต้องสลับกันทันทีนะครับก็เอาใจช่วยกันนะครับ สถิติที่ ไทยเราเจอเยอรมันมาเนี่ยน่าสนใจนะครับถ้าไปดู 5 แมตช์หลังเนี่ยที่เจอกัน 5 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ย้อนไปตั้งแต่ปี 2016 ก็ประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับ ไทยชนะเยอรมัน 3-0 นะครับใน World Grand Prix นะครับ ปี 2017 นะครับถัดมาอีกปีคือ 5 ปีที่แล้วเนี่ยไทยแพ้เขานะครับแพ้เยอรมัน 1-3 เซต ในมองเทอร์มาสเตอร์นะครับ แล้วก็ปี 2018 เนี่ยนะครับไทยแพ้ 2-3 เซตเนชั่นลีกนะครับแล้วปี 19 เนี่ยนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับไทยชนะเยอรมัน 3-0 เซตเนชั่นลีกนะครับ แล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยคือปี 21 ที่เราเจอเขาเนี่ยคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับในรายการเนชั่นลีกเนี่ยนะครับ เราชนะ 3-1 นะครับ 3-1 เซตนะฉะนั้นถ้าไปดูเฉพาะเอาที่มันสถิติที่มันใกล้ๆหน่อยนะครับคือย้อน 5-6 ปีไปบางทีมันก็ไม่ได้สะท้อนอะไรมากสถานการณ์มันเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยน นักกีฬาพัฒนาทักษะเพิ่มอะไรเนี่ยมันก็จะไปเอาสถิติที่มันเก่าแล้วมาดูนี่ลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าเราไปดูสถิติเฉพาะ 2 ครั้งหลังเนี่ย ไทยชนะตลอดนะครับ ปี 19 เราชนะ 3-0 นะครับปีที่แล้วเราชนะ 3-1 นั้นสถิติล่าสุดนี้เราข่มอยู่ นะครับแต่อย่างที่บอกสถิติก็ไม่อาจทำให้เราชะล่าใจหรือประมาทคู่แข่งได้นะครับเอาเป็นว่า เราสู้ได้แน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูรอบแรกนะครับในสาย 4 ที่ เยอรมันเขา เข้ารอบมาได้นะครับเข้ามารอบ2ได้เนี่ยสายเขานี่ก็ตัวหนักนะเขาเจอทั้งอเมริกาเจอทั้งเซอร์เบียอันดับ1อันดับ4ของโลกนะครับแล้วก็เจอทั้งแคนาดาแล้วเข้ามาเป็นที่4แบบคะแนนจริงๆก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะเมื่อเปรียบเทียบกับผลงานของเราในรอบแรกเนี่ยนะครับเราสบายกว่าเยอะนะครับในกลุ่ม C เขาเยอรมันเนี่ยสถิติชนะ2แพ้3มี7คะแนน นะครับผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นหรือหวือหวาอะไรนะครับแต่การที่เขาอยู่ร่วมกับสายที่มัน มีระดับโลกอันดับต้นๆ1กับ4ของโลกอยู่ด้วยเนี่ยมันทำให้เขาได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้สะสม ทักษะได้มองกลยุทธ์นะครับได้ปรับตัวนะครับซึ่งอันนี้แน่นอนเป็นโอกาสของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ผู้เล่นของ เยอรมันที่น่าจับตาเนี่ยนะครับ แน่นอนต้องโฟกัสไปที่เจนนิเฟอร์จานิสกาเลยเบอร์ 6 นี่เขาเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ ทำแต้มสูงสุดในเกมที่เอาชนะบัลแกเรียได้ตั้ง 3-0 เซตนะครับ เกมนั้นเนี่ยเจนนิเฟอร์ทำแต้มไปคนเดียวนี่17 คะแนน นะครับแล้วอีกคนก็เป็นฮันนาออสมันนะครับฮันนาออสมันเบอร์ 12 นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน3สาวของ ทีมลูกยางสาวเยอรมันนะครับที่เขาสามารถทำแต้มได้สูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ แต่อย่างว่านะครับเมื่อมีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนจุดอ่อนของเยอรมันที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากคือลูกเสิร์ฟนะครับเสียง่ายมากนะครับแล้วก็ ลูกเสิร์ฟเสียนี่รู้สึกจะเป็นลูกเสิร์ฟ เป็นการเสียคะแนนที่มากที่สุดของทีมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ลูกบล็อกที่ไม่ค่อยอาจจะเมื่อเปรียบเทียบกับโปแลนด์แคนาดาอาจจะไม่ได้ทำแต้มจากลูกบล็อกเท่าไหร่ลูกบล็อกเสียซะส่วนใหญ่อะไรทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นก็มีจุดอ่อนที่เราสามารถที่จะทะลวง นะครับคว้าชัยหรือจู่โจมได้นะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูกันอีกทีคืนนี้นะครับอันนั้นเป็นสถิติภาพรวมของเยอรมันซึ่งดูแล้วก็ เราสู้ได้นะครับเราสู้ได้ขอให้ MOVE ON จากเมื่อคืนให้ได้เร็วที่สุดทั้งกองเชียร์ทั้งนักกีฬาทั้งสตาฟโค้ชนะครับตั้งหลักเพราะเราเหลือเวลาประมาณแค่ 6-7 ชั่วโมงนะครับก็ต้องลงสนามในคืนนี้ในแมตช์ที่ 2 ของรอบ 2 แล้วนะครับ
เอาละครับเราก็ต้องมาลุ้นกันคืนนี้นะครับส่งกำลังใจเต็มที่นะครับให้ทีมสาวทีมชาติไทย คว้าชัยให้ได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันอีก2แมตช์ที่เหลือที่ต้องเจอทั้งอเมริกาแล้วก็เซอร์เบีย นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่าเราสู้ได้คืนนี้นะครับแล้วก็บทเรียนประสบการณ์ นะครับโดยเฉพาะความพ่ายแพ้จากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายจุดที่ผมเชื่อว่า เราจะเห็นการแก้ไขจาก โค้ชจากสตาฟโค้ช ในคืนนี้นะครับซึ่ง เรามีจุดบอดตรงไหนอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นกันแล้วล่ะนะครับแล้วก็ เยอรมันเองก็เราประมาทไม่ได้นะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะครับเราต้องไม่ประมาทคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ นะครับอย่างที่เราทราบกันดีมาตรฐานของยุโรปเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับโดยเฉพาะตัวผู้เล่นเนี่ย ความสูงเนี่ยเขามาตรฐานก็เป็นพวกสูงลิ่วสูงมากอยู่แล้วนะครับสูงเป็นคืบกับเราอะสูงเป็น10เซนเนี่ยเขาได้เปรียบนะครับอยู่ที่ว่าความสูงเขาเนี่ย เวลาสู้จริงเขาใช้ความสูงได้เต็มที่หรือเป็นประโยชน์แค่ไหนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้อง แพ้ให้กับความสูงเสมอไปเราชนะ ทีมตัวใหญ่ๆสูงๆมาแล้วนะครับล่าสุดโดมินิกันนะครับตุรกีเราก็เคยชนะมาแล้วนะครับแม้แต่เซอร์เบียเราเคยชนะมาเยอรมันเราก็เคยชนะมาแล้วนะครับ ฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขอให้มั่นใจนะครับ ในรอบแรกจำได้ไหมครับตอนที่เราแพ้โปแลนด์เนี่ยเราชนะตุรกีแล้วไปแพ้โปแลนด์ในแมตช์2เนี่ย เราก็ไปหวังกันแค่ว่าขอเป็น1ใน4ทีมขอที่4ของตารางเพื่อเข้ารอบ2ก็พอ แต่พอจบ รอบแรกเนี่ยเราอยู่อันดับ2ของตารางเห็นไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ ไม่ได้หมายความว่าคู่แข่งเราที่ชนะแล้วมันจะชนะตลอดไม่ใช่นะครับหรือเราแพ้เราต้องแพ้อยู่เรื่อยๆไม่ใช่นะครับขอให้สำคัญที่สุดเราต้องส่งกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่าเราจะสู้ได้นะครับแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องยืนข้าง นักกีฬาและก็ทีมสตาฟโค้ชของเราด้วยนะครับว่าถ้าทำเต็มที่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปกดดันตัวเองจนเกินไปขอให้รักษาจิตวิทยากีฬาที่ผมพูดไปในตอนที่แล้วนะครับความสุขใส่ให้เต็มที่ นะครับได้แต้มแล้วก็แสดงออกกันเต็มที่ความดีใจเสียแต้มเราก็ไม่ต้องไปด่ากันนะครับยิ้มสู้ นะครับนั่นคือจิตวิทยากีฬาที่เราทำมาตลอดแล้วก็ได้ผลในหลายๆแมตช์ นะครับ ก็ ตอนนี้อาจจะพิเศษนะครับผมอัดเสียงข้างนอกนะครับแล้วก็อัดเสียงแล้วก็ให้ทีมงานตัดต่อเพราะว่า ฝนตกนะครับเข้าไปอัดปกติไม่ได้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อให้ทันสถานการณ์ที่เราจะแข่งขันคืนนี้ไม่ให้ขาดตอนไปนะครับก็เลยอัดผ่านเสียงมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมอ่านนะครับหลายคอมเมนต์ดีๆผมก็เอามาพูดต่อในวันนี้ก็มีหลายคอมเมนต์ ใต้ช่องสุริยะใส Channel ของเรานะครับก็พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ